สวัสดีครับ ช่องมีหวังก็มีแนวทางของ ม้าสี่หมอกมานำเสนอนะครับ ม้าสี่หมอก ของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ งวดงวดก่อน หนึ่งมีนาคมนะครับ ได้ให้ตัวเลขมา บนให้ วิ่งสี่กับเจ็ด มีสี่สามสี่หก เจ็ดสาม เจ็ดหก ล่างให้วิ่งหนึ่งกับวิ่งห้า มีหนึ่งสามหนึ่งเก้า ห้าสามห้าเก้า แต่ผลที่ออกวันที่ วันที่หนึ่ง ออก รางวัลที่หนึ่งสี่หนึ่ง เจ็ดหกห้าสอง สองตัวห้าห้า ม้าสี่หมอกให้มาไม่เข้าครับ ได้แต่เฉียดนะครับ ห้าสาม ออกสองห้าได้แต่เฉียดนะครับ เดี๋ยวมาดูงวดใหม่ของวันที่ นะครับงวดใหม่ ของวันที่ สิบหกมีนาให้เด่นมาที่บนสองห้า สองจับคู่แล้วสองหนึ่งสองเก้าห้าหนึ่งห้าเก้า ล่างให้เด่นสามกับแปด จับคู่มาให้ศูนย์สาม สี่สามศูนย์แปด สี่แปด มาสี่หมอก เข้าบ่อยมากครับ เข้าเข้าหลุดหลุดนะครับ แต่ก็เข้าบ่อยครับ คลิปนี้ก็ขอ จบลงแค่นี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ เป็นช่องใหม่ครับ ใครที่ดูช่องนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ สวัสดีครับ